โอ้ยหาอะไรจ้าหาอะไรแหมวันนี้ขยันจังเลย
เชฟสวัสดีค่ะ
มา สวัสดีครับสวัสดีครับ
อุตส่าห์มาเร็ว
มา นั่นสิมาเร็วมาก่อนเลย
หาไม่เจอ
หาอะไร
มารุม
นี่ไงผมเพิ่งไปบอกกับท่านผู้ชมเมื่อช่วงที่แล้วมาว่ามารุมมีอะไรบ้างไง
ค่ะเชิญค่ะเชฟ เดี๋ยวสวัสดีท่านผู้ชมก่อน วันนี้มาเร็วสวัสดีค่ะ
ใช่สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ
วันนี้ทำอะไรอะคะ
เราทำแกงเผ็ดกุ้งกับมะรุม
โอ้ยชอบทานเลย
มะรุมเนี่ยช่วงที่แล้วเราก็บอกไปแล้วว่ามะรุมก็มันจะเป็น3ระยะนี้มันมีเมล็ดนี่ยังไม่มีเดี๋ยวก็จะมีฝักอ่อนๆนี่เนี่ยเมื่อกี้หมดไปแล้ว
อ๋อ ค่ะ อืม
ฝักอ่อนๆเนี่ย
เล็ก
เราหักลูกกรอบเลยนะแต่นี้หักไม่หัก
ๆ เออ
เพราะมันมี
ยังมีเยื่อ
เยื่อแล้ว มันไม่ได้แต่มันไม่มีเมล็ดเท่านั้นเอง
ยังมีเยื่อใยกันอยู่ครับ
ใช่แต่อันนี้เนี่ยเราต้องการแค่
อ๋อ ต้องบิดเขา
ใช่อยากได้นี่เนื้อใน
อ๋อ
เม็ดในนี้ แล้วเรามาทำแกง
ค่ะ
รู้แล้วนะว่าเอาเม็ดออกไง
แกงมะรุม
รอสักครู่เดี๋ยวให้ทำแน่
ใช้ระยะนี้นะ ระยะใหญ่ค่ะ
เราให้ทำแน่แล้วเรามีกุ้
กุ้งอะไรเอ่ยตัวนี้
งแชบ๊วย
กุ้งแชบ๊วยตัวโตเชียว
เวลาเราทำกุ้งเราต้องการสัก6ตัว
6 ตัว
เราทำคนละ3ตัวแกะคนละ3ตัว
แกะแบบเชฟเลยนะ นะ อย่างนี้นะ ถูกไหมคะ
ใช่ เราเอาหัวออกจะเอาหัวออกแบบนี้
อืม
อย่างนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมครับแล้วก็พอเสร็จแล้วเราก็3คือ3เปลือกก่อน
อย่างนี้แหละ อ๋อ 3 เปลือก
แล้วก็ค่อยมา2เปลือก เห็นไหมแล้วเราก็เด็ดหางออก
ค่ะ อ้าว แล้ว
นี่
แขนขายังอยู่
เอาออกไป
เอาออกไป
เอาแหลมออกด้วย
ครับผม
6 ตัวยัง 6ตัวยัง
ครับผม 6 ตัวแล้วค่ะ
6ตัวแล้วพอทีนี้ที่เราจะต้องทำอีกก็คือผ่ากุ้ง
อ๋อ มีอีกกรรมวิธีหนึ่ง
ครับเราก็ผ่าให้ลึกหน่อยเพราะเดี๋ยวเราอยากจะให้กุ้งเขาเนี่ยพอสุกแล้วเขาบานๆออก
ค่ะ
นะครับผ่าข้างหลังเพื่อเอาเส้นดำออก
ค่ะ
ท่านผู้ชมเวลาทำกุ้งเนี่ยอยู่กับบ้านก็ตามนะครับ อย่าพยายามทำกุ้งแบบเอากุ้งยกมาแล้วก็เอามือปาดเอามีดอย่างนี้เพราะอย่างนี้เนี่ยอันตรายเราอาจจะไปโดนอย่างนี้ได้หมดเลย
เออ ทำแบบนั้นเลยอะ ค่ะ เออ จริงเชฟ
นะครับ ก็อย่างนี้วางอย่างนี้แล้วก็เนี่ยครับง่ายๆ
เทคนิค ค่ะ
ซึ่งเราเองก็เซฟนิ้วเราด้วย
<laughs> เพราะฉะนั้นอย่างที่เชฟบอกอะเอาไว้กับเขียงแล้วค่อยๆหั่นดีกว่า
แล้ว ใช่
safety กว่านะคะคุณผู้ชม
แล้วผมก็ล้างให้สะอาดสะอ้าน
ค่ะ
จากนั้นเสร็จแล้วเรามาดูกะทิกันหน่อย ผมมีหัวกะทิหางกะทิและน้ำเปล่าหัวกะทิเนี่ยเวลาเราผัดเนี่ยที่นี่หีบกะทิเอง
พอแล้ว
เวลาเราหีบกะทิเองมันก็จะข้นลองดูสิหัวข้นมากเลยไหมต้มสุกแล้วเป็นอย่างนี้เลย
อ๋อ
เนี่ย แล้วพอต้มสุกแล้วแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องใช้หางกะทิเนี่ยผสมบ้างพอมันข้นมากผม
ผสมกัน 2 อย่าง
อยากจะใส่น้ำด้วยนะถ้าพูดถึงเนี่ยเพื่อทำให้เขาให้ตัวได้แล้วใช้ความชื้นของน้ำเนี่ยมาทำให้กะทิเนี่ยแตกมัน
น้ำนิดนึงเข้ากันหน่อย คนไปเรื่อยๆนะคะเชฟ
คนเบาๆ
เบาๆเบาๆอ๋อ
คนเบาๆแล้วมือเรามันจะร้อนเราก็ใช้ผ้าของเราปกติ
อ๋อเออเรามีผ้านี่นา
แล้วเวลาคนเนี่ยอย่าไม่ต้องจับเต็มๆ
จ้ะ
จับเต็มๆไว้จับไม้ตีเบสบอล
เออ
แต่ถ้าจับอย่างนี้
ไว้ตีหัวหนึ่ง
จับอย่างนี้เบาๆ
อ๋อผิวผิว
ใช่ มันจับดินสอ
เออง่ายกว่ากันเยอะเลยนะเนี่ยเทคนิคนะ
มันคนคิ้วๆเราก็จะมาดูกะทิให้แตกมันกันแล้วเราก็มาใส่น้ำพริกแกงซึ่งน้ำพริกแกงเผ็ดคุณผู้ชมหาซื้อได้ตลอดแต่ของผมตำเอง
ค่ะ อ่ะตำเองด้วย
ซึ่งผมว่าในถ้าท่านผู้ชมติดตามรายการเนี่ยจะรู้ว่าน้ำพริกแกงแดงตำยังไงดูใน YouTube น่าจะมีอยู่นะครับว่าเป็นยังไงใช่
ย้อนดูได้ ค่ะไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ไปเรื่อยๆเลยถ้าไม่อยากไปก็ทำอันนี้ให้ผม
จ้ะ อะไรคะ
มารุมมาตุ้ม
มารุมมาตุ้มรุมรักมาเลย
ผมดูตรงนี้ให้
ได้ค่ะ
ไปบิดมารุมให้ผมที ท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่ามารุมเนี่ยไปแกงส้มอย่างเดียว แต่ผมเนี่ยมารุมไฮโซเวลาแกงไอ้นี่ทิ้งหมดเลย
โอ้ไฮโซด้วย
เราใช้แต่เมล็ดข้างใน
เออไฮโซจริงเพราะส่วนใหญ่จะเห็นหั่น
เพราะไอ้ตรงนี้เวลาเราทำแกงส้มเนี่ยเราต้องเคี้ยวแล้วก็จะมีกากต้องคายออก
แล้วเราก็ต้องคายออกมาอยู่ดี อ๋ออันนี้เราเป็นไฮโซ
กะทิก็เส้นเหมือนเดิมก็คือคนมากก็ไม่ได้คนน้อยก็ไม่ดี
ค่ะ ต้องพอประมาณ
เอาละแกงผมกำลังจะแตกมันแล้วถ้าจะมองในกระทะแล้วก็จะเห็นว่าน้ำมันกำลังจะเริ่มออกมาแล้วผมก็ใส่น้ำพริกแกงของผมไปแล้ว1ช้อนกับอีกนิดหน่อย ผมใส่พริกแกงไปเนี่ยแต่ผมยังไม่ได้เปิดไฟ แรงเท่าไหร่เพราะว่าจะเบาไว้เพื่อให้พริกแกงกับกะทิเนี่ยรวมกันก่อน
อืมค่ะ ค่ะ
จากนั้นก็เปิดไฟเพื่อทำให้เขาแตกมัน
เรียบร้อย ครบถ้วน
ตำเก่งได้
ค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอคะเชฟ
ตอนนี้เราเหมือนกำลังผัดอ่ะ
อ๋อเหมือนผัด
ให้น้ำพริกเนี่ยตัวพริกของเขาเนี่ยเวลาเราทำแกงเนี่ยเราจะต้องเอาพริกแห้งมาแช่น้ำเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีความเปรี้ยวของพริกแห้ง
อ๋อ
เราต้องผัดตรงนี้ให้พริกแห้งความเปรี้ยวนั้นหายไปก่อนแล้วให้เขาหอมก่อนโดยใช้กะทิเนี่ยแหละครับเคี่ยวให้แตกมัน
อืม ทุกอย่าง อาหารไทยมีเหตุผลหมดเลยอะค่ะ
มีครับเพราะถ้าเรารู้จริงเราก็จะบอกได้ว่าเพราะอะไร
เพราะอะไรที่ต้องเคี่ยวแบบนี้
แต่เราเคี่ยวไม่ถึงเนี่ยพอชิมแกงปุ๊บเนี่ยเราจะมีรสชาติติดพริกเปรี้ยว
อ๋อเขามาจากตัวพริกแห้งตัวนั้น
ตัวพริกใช่ อันนี้เห็นไหมนี่กำลังหอมแล้ว
อ๋อใกล้หรือยังคะ เราดูยังไงอะคะเชฟ
แตกมันแล้วแตกมันแล้วอันนี้พอแล้วผมจะต้อง
อ๋อดูความแตกมันของเขา
ใส่หางกะทิแล้ว เอ๊ะ
หนูช่วยได้ไหมคะ
ได้เลยคนให้ผมที คนให้เข้ากันแล้วก็เบรกเอาไว้
อืม
โอเค
ครับผม
จากนั้นเสร็จแล้วผมก็ปรุงรสละแล้วผมใส่น้ำปลาตอนที่เขาเดือดนะครับ
อืมต้องใส่ตอนที่เขาเดือดด้วยเนาะ
เพราะเขาจะได้หอม
อืม
ความร้อนไปทำให้น้ำปลาหอม
หอมจริงคุณผู้ชม หอมหอม
ละเบรกสักแป๊บหนึ่ง
เบรกเขาก่อนนะคะ
ผมใส่น้ำตาลนิดหน่อย ทำเล็กๆแบบนี้คือทำทานที่บ้านเองผมว่าท่านผู้ชมเนี่ยดูแล้วก็ทำตามได้ที่บ้าน
อืมหอม ค่ะ ใช่ลองดูในตู้เย็นซิมีอะไรอยู่บ้าง
มีอะไรบ้างใช่ไหมชิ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 ม
<laughs> ชิมนะคะ
ขอเค็มอีกหน่อย
อืม
ขอเค็มอีกหน่อยนะ
เค็มอีกนิดนึง
ผมเพิ่มพริกตรงนี้
หืมสีสัน สวยงามเลยนะคะเชฟ
ใส่พริกลงไป ผมมีกุ้ง
อ๋ออ๋อกุ้งใส่ตอนนี้
ใช่เราทำให้กุ้งสุก
ค่ะ
เราก็มาดูเรื่องของมะรุม ผมก็มีใบโหระพา
เชฟคะ
เยอะๆก็จะหอมครับ
ถ้าที่บ้านเราไม่มีกุ้งเราใช้เนื้อสัตว์อย่างอื่นได้
ได้ใช้ปลาได้แต่ปลาแต่ต้องกลัวว่าปลาในเวลาเราใส่ไปเนี้ยมันจะแตกง่ายเราต้องดูแลเขาดีหน่อยหรือไม่ใช้เป็นไก่อะไรก็ได้นะถ้าชอบ
ใช้อะไรได้มั่งปลา อ๋อ แล้วถ้าเป็นพวก สมมุติชอบทานหมูทานเนื้อ
ได้
ก็ได้
ผมใส่ใบมะกรูดโหระพาและใบมะกรูด
ค่ะแล้วตอนนี้เราปิดไฟเลยไหมคะ
เดี๋ยวเร่งไฟอีกรอบหนึ่ง
อ๋อเร่งไฟอีกรอบนึง
พอเร่งไฟอีกรอบก็เดือดแล้วเราก็ใช้ได้แล้ว
อ๋อหอมหอมเครื่องแกงหอมใบโหระพาหอมใบมะกรูด
เอา ข้าวสวยมาถ้วยหนึ่ง
หอม มาเลยจัดมาสอง
9 ถ้วย <laughs> จัด 2 โอเค
<laughs> จัดมาสองถ้วยเลย
นี่แหละครับแกงเผ็ดกุ้งกับมะรุมท่านผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีกระท้อนท่านผู้ชมหน้าไหนที่มีกระท้อนนะเอากระท้อนใส่แทนมะรุมนะ
เนื้อกระท้อนเลยแบบนั้นเลยหั่นเล็กๆอ๋อ
เนื้อกระท้อนใช่หั่นบางๆลงไปเนี่ย อร่อยมากนี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งเมนูที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ต้องชิมนะ
ค่ะ อร่อย
ผู้ดีผู้ดี
กรุบกรุบของมะรุม เม็ดมะรุมซอฟต์ๆกลมกล่อม
กุ้ง firm มากเลยกุ้งเนื้อแน่นมาก
กุ้งอร่อยมากค่ะ
อร่อยผมว่านะท่านผู้ชมเมนูง่ายๆแบบนี้นะเก็บแล้วก็ไปทำชิมกันดูนะครับผมว่าคงได้ความรู้สึกของรสชาติอาหารไทยแท้ๆแหละครับเอาทำตามแบบที่ผมทำเนี่ยแหละครับ
ค่ะ <laughs>
อร่อย เรียกว่าอร่อยสุดนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ผู้ช่วยเป็นไงคะวันนี้
ผู้ช่วยสัปดาห์ที่3ของเราเนี่ยไหมเก่งมากวันนี้
โอ้โห
เรามีสอนแกะกุ้ง 3-2 ปวดหัวก่อนนะแล้วก็
อ่า
3-2 แล้วก็คนแกงเราจะแตกมันแล้วแกะมารุมไฮโซให้เราด้วย
แกะมะรุมด้วย <laughs>
ท่านผู้ชมครับเนี่ยครับสนุกสนานในครัวของยอดเชฟไทยทางช่อง 5 แล้วก็เมนูดีๆก็นำมาฝากท่านผู้ชมตลอดแต่น้องปูเป้ก็ยังอยู่กับเรานะสัปดาห์หน้านะ
อยู่ค่ะอยู่ค่ะ
ยังอยู่กับเราอีกซึ่งสัปดาห์หน้าก็จะมีผมเชื่อว่ามีอะไรที่เป็นทริคเล็กๆซึ่งท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้แล้วมารู้กับรายการนี้แหละครับยอดเชฟไทยครับพฤหัสบดี
ค่ะ
4:30 นทางช่อง 5 ครับวันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะพบกันสัปดาห์หน้านะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชฟขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ กุ้งผมยังติดใจ
ตะกี้คนตั้งนานลืมเปิดไฟ
ทำไม อ้าวตายแล้ว ท่านผู้ชมก็แอบหัวเราะอยู่นะ
<laughs> นั่นน่ะสิน้ำตาจะไหลหรือเปล่า
ฮะ น้ำตาไหลเช็ดได้เลย
นี่ ซบมาที่ตรงนี้เลย